อยู่กับสอเดี๋ยวเนาะ เดินทางกลับกันนะคะได้ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยสี่สอบกับถ่านหนึ่งสอบมั้งเนาะ ถ่านเอาไปไว้ให้พี่หนึ่งทำข้าวจี่ ก็พี่หนึ่งหิ้วไปหิ้วมาถ่านขาดขาดสอบเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา เจ้าก็เลยไปเก็บ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราหากระสอบมาใส่ถ่านอีกเนาะต้นเนาะ
ครับ
ไปเอากระสอบที่บ้านป้าหว่าใส่ สอบบ้านเราหมดแล้ว <laughs> สู้ๆนะตัวเรา ไม่ได้บอกคนอื่นหรอกบอกตัวเรานี่แหละเราแก่ชราแล้วเราเหนื่อย แต่เราก็ต้องทำงานเพื่อลูกเพื่อหลานสืบไป
Let's go.
Let's go มองไปข้างหน้าเลยคนเราต้องมีอนาคต ถ้าไม่มีอนาคตเดี๋ยวเปิดเพลงก็จะติดเหลือง
เดี๋ยวต่อไปก็จะติดแดง
เออติดเหลืองแล้วก็ได้ติดแดงก็โดนสั่งปิดช่องโอ้อันตราย
อันตรายจริง
ขอร้องนะ
อย่าปิดช่องเธอ
อย่าปิดช่องเถิดร้านเรายังเล็ก นี่ตรงนี้คือปัญหานะที่มานา ที่มาสวนมาไล่นี่นี่ไง
เอา
ถนนคอนกรีตมันสุดแค่นี้ รถแม่เพียรจึงได้แดงสีขาวจึงได้เป็นสีแดงนี่แหละนี่แหละปัญหามัน ไม่รู้งบไม่พอหรือคำนวณผิดนะ น่าจะคำนวณไม่ถึงบ่หรือยังไงคาดไม่ถึงเห็นไหมนี่ มันขาดอยู่น่าจะประมาณห้าร้อยเมตรหรือยังไงหรือสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรเหรอนี่ มันไม่ต่อกันนี่มาถึงคอนกรีตอีกละ มันก็เลยไม่เชื่อมกัน มีทางแดง ผสมอยู่ ถ้าคอนกรีตจอดกันเมื่อไหร่ สบาย
สบาย
ทางก็ค่อนข้างแคบนะ ถ้าเขาไม่หลบเราก็ไม่กล้าขับเบียดเสียดเข้าไป ขออนุญาตกดแต่น้อยหนึ่ง <laughs> เสียมารยาทนิดนึงเพราะว่าเราไปไม่ได้ รถเราเสียงมันเงียบเขาไม่รู้ว่าเรามา
เสียงรถมันเงียบ
อืม อ้าวถึงนายมแล้วปิดคลิปได้ได้กี่นาทีครับ
สอง
เดี๋ยวไป แม่ก็ไปบวกหนึ่งสองสามบวกเป็นแล้ว ไม่ได้รบกวนหนึ่งแล้วบวกเป็น บวกคลิปเป็น แต่มันยังสับสนอยู่ก็คือตัดคลิปนี่แหละมันยังไม่เก่ง เดี๋ยวยากก็เป็นไปเรื่อยๆ
บวกคลิปเป็นแล้วแต่ตัดคลิปยังไม่ค่อย
เออ วันนั้นเติ้ลถ่ายไปถูกหอพระคุณเมย์เขาไม่ให้ถ่ายหอพระ พญานาคเราถ่ายได้ เราเดินต่อนะ เดินทางต่อไปไม่ใช่เดิน <laughs> ขับรถต่อไป นู่นจะถึงปากทางจากเส้นวานอนนิวาสอำเภอบ้านม่วงโอ้รถคันนี้ล้างเอี่ยมอ่องเลยเว้ยโอ้ยรถเราอายเลยเว้ย
ล้างรถไหมอ่ะ
เออล้างก็ล้างเดี๋ยวจะไปจอดบ้านป้าหว่างแล้วให้พวกเธอล้าง
โอเค ตอนนี้อยากเปียกมาก
เดี๋ยวเธอก็ลากสายยางป้าหว่างมาละ
มึงล้างผู้เดียวเดี๋ยวกูสิอาบน้ำ
โอเคฮะ
หนึ่งก็ล้างช่วยน้องสักก่อนนะเนาะ
ล้างแค่ก่อนค่อยอาบน้ำโอเคไหม
อืม
อืม
อ้าว ไม่สนุกเลย
มึงนั่งอยู่ซื่อจักหน่อยย่าเบรกมาทางออกมานี่
สวนมาตรงนี้ ชาบคืบ โค้งอันตราย
กำลังอันตรายทุกเมื่อ
อืม จากนายมก็บ้านอะไรบอกย่าสิ
ประชานาดอกไม้
ปะซ่าหน้าดอกไม้โอ้โหมาแล้วมาแล้วคู่ต่อสู้หลบ
รถตู้
รถตู้เดี๋ยวมันสไลด์โค้งนี่แหละมันจะเสียสะกัน
เพียค่ะเพียค่ะ
อย่ามาเสียน้องเด้ออย่ามาเสียน้องเด้อ
ประชานาดอกไม้
โอเค
ไทบ้านนาดอกไม้พากันเว้าผู้ไทย
ว่าม่วนได้บรรณาดอกไม้ ไปสิเลอ ได้เผลอกิน
โอเค งั้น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  งั้นงั้นงั้น
นี่ไงป้ายนาดอกไม้กลายมาแล้ว เขตโรงเรียนโปรดลดความเร็ว
ยังไม่เห็นตัวจริง
ขับหลบให้แล้วแล้วก็ไปต่อสิจะรออะไร
จะรออะไรจะ
เติ้น
ฮะ
สิเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อภาษาอีสานกับภาษาผู้ไทยบ่คือกันเดะ
มะเขือล่ะ
เขีย
มะเขือ
สตรอเบอรี่
สตาบรี
สตอ
ก็สะตอซื่อซื่อ
เฮ้ กล้วยล่ะ
มะโกย
โกย
อืมน้องล่ะ
หนอง
หนอง
รถล่ะ
รถ ก็รถซื่อซื่อนี่
รถ
มันยังไง
ฮะ
มันจะง่า
พี่สาวก็เอ้ย
ย
พี่ชายก็อ้าย
เยี่ยมหนึ่งละพ่อ
พอ
โรงเรียนก็เว้าบ่คือกันเดะ ภาษาอีสานโรงเรียน ภาษา อั่น ผู้ไทเราโรงเรน
งั้นสมุดล่ะ
ก็สมุด
ภาษาอีสานนะ
อือ สมุด
งั้น ห้อง ห้องเรียน
ห้องเรน
โต๊ะ
โต๊ะ
เอ้ยรถบัส
ก็รถบัส ทำไม
เสาธง
ก็เสาธง
มันแปลกๆนะ เอ้ยมันแปลกมันแปลก อืมครูล่ะ
ครู เอ้า ก็มันร้องแบบเดียวกันแหม
แล้วเพื่อน
พื้น
ไม่จับ
อย่าออกมันนะอย่าออกมันนะ เรามีกล้องวงจรปิดนะ
กล้องจอดผิด
พี่หนึ่งถือไว้อย่างนี้กล้องวงจรปิด
ไม่แล้ว
เรามีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะกล้องวงจรปิดจะเดินทางไปจนถึงบ้าน เพื่อความปลอดภัยของหมู่คณะ ถ้าเวลามันเกินก็ตัดออกก็ได้ย่าทำเป็นแล้วเปิดอ่ะ หรือไม่ก็เกินนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร
เก้านาทีก็ได้
จบเลยบ่หยา
อืมถึงสี่แยกไฟแดงแห่งเดียวของอำเภอบ้านม่วง ทีมเราขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามพวกเราจ้า